ประเทศไทยมาจากไหน ทั้งด้านชื่อประเทศและประวัติศาสตร์ทางการเมืองประกอบครับ ขอชัดเจนในแต่ละประเด็นนะครับ 1. ที่มาของดินแดนประเทศไทย ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้ เป็นส่วนหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลายพันปีมาแล้ว โดยมีการค้นพบหลักฐานโบราณ เช่น บ้านเชียง อุดรธานี อายุราว 5,000 ปี แสดงถึงการทำนา ทำเครื่องปั้นดินเผา ใช้โลหะ มีผู้คนหลายกลุ่ม เช่น มอญ เขมร ลัวะ ขอม ลาว และกลุ่มไทย ไทย อพยพเข้ามา 2. ชาติพันธุ์ไทยมาจากไหน นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าบรรพบุรุษชาวไทย เดิมอาศัยอยู่บริเวณตอนใต้ของประเทศจีน แถบยุนนาน กวางซี แล้วค่อยๆ อพยพลงมาทางใต้เมื่อพันปีก่อน เนื่องจากแรงกดดันจากจีน และเหตุผลทางเศรษฐกิจการเมือง จากนั้นตั้งถิ่นฐานในดินแดนสุวรรณภูมิ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วค่อยๆ ก่อร่างสร้างบ้านเมือง 3. พัฒนาการของรัฐไทย 1. อาณาจักรสุโขทัย พุทธศักราช 1781 ถือว่าเป็นราชอาณาจักรไทยแรก ๆ มีพ่อขุนศรีอินทราทิต และพ่อขุนรามคำแหง อิสระจากขอม วัฒนธรรมไทยเริ่มชัด เช่น อักษรไทย ศิลปะ สังคมแบบพ่อปกครองลูก 2. อาณาจักรอยุธยา พุทธศักราช 1890 ถึง 2310 เจริญรุ่งเรืองกว่า 400 ปี เป็นศูนย์กลางการค้า การทูต และวัฒนธรรม มีการติดต่อกับต่างชาติ เช่น จีน ญี่ปุ่น เปอร์เซีย โปรตุเกส ฮอลันดา ฝรั่งเศส สถาปัตยกรรม วรรณคดี กฎหมายไทยพัฒนาขึ้นมาก 3. อาณาจักรธนบุรี พุทธศักราช 2310 ถึง 2325 หลังเสียกรุงครั้งที่สอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้ชาติ 4. อาณาจักรรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2325 ถึงปัจจุบัน เริ่มจากรัชกาลที่ 1 สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร เป็นราชธานี 4. ที่มาของชื่อประเทศไทย เดิมทีประเทศนี้รู้จักกันในชื่อสยาม SYAM มีหลักฐานชื่อสยามปรากฏในเอกสารต่างชาติหลายร้อยปีก่อน คำว่าสยามมาจากรากศัพท์สันสกฤต สยาม แปลว่า เข้ม หรือดำ หมายถึงผิวสีคล้ำ ต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม พุทธศักราช 2482 ได้เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นประเทศไทย เพื่อยืนยันว่าเป็นดินแดนของชนชาติไทย และประกาศใช้ทางการวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2491 มีการเปลี่ยนชื่อกลับไป สยาม อยู่ช่วงสั้นๆ แล้วจึงกลับมาใช้ประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน สรุป ดินแดนประเทศไทยมีผู้คนอยู่มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ชนชาติไทยมีต้นกำเนิดจากจีนตอนใต้และอพยพมาตั้งถิ่นฐาน พัฒนาการทางการเมืองเริ่มจากสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ เดิมเรียกว่าสยาม และเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2482